คำถามเกี่ยวกับพันธบัตรออมทรัพย์นะครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยกันที่ประเด็นนะครับ ดอกเบี้ยหลังจากที่เราได้รับแล้วนะครับ จะถูกหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่นะครับ หรือมีเงื่อนไขอย่างไรนะ จากประเด็นคำถามนะครับ เกี่ยวกับพันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบม ของกระทรวงการคลัง แล้วก็ บน แอปพลิเคชันต่างๆของ สี่ ธนาคารที่จะถูก ถูกจองซื้อนะครับ หรือเปิดให้จองซื้อนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม นะครับ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งรุ่นพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังปีงบประมาณนะครับ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่งเนี้ยนะครับ มีวงเงินนะครับ ถ้า สี่ ธนาคารเนี่ยวงเงิน สามหมื่น ล้านบาทเลย ถ้าผ่านบนแอปสบมนะครับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ซึ่งเปิดให้ประชาชนได้จองซื้อนะ หลายคนมีประเด็นว่าไอ้พันธบัตรเนี่ยเสียภาษีหรือเปล่านะครับ จากคำถามในใน ที่แคปมานะครับ จากคำถามในคอมเมนต์นะ เพราะนั้นคลิปนี้นะครับมีคำตอบให้เสียภาษีนะครับ ส่วนรายละเอียดและเงื่อนไขอย่างไรเราไปไล่กันทีละข้อดีกว่านะครับ อันนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยในธนาคารแห่งประเทศไทยนะ เดี๋ยวไล่กันทีละประเด็น หนึ่งนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์ที่ซื้อผ่าน Wallet สบมนะครับ สะสมบอนมั่นมั่นคงเนี่ยนะครับ ในแอปพลิเคชันเป๋าตังจะได้รับหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายอย่างไรนะครับสำหรับพันธบัตรออมทรัพย์ที่ซื้อผ่าน Wallet สบมนะครับ ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนำส่งภาษีนะครับแบบ อี ดับเบิลยู เอช ที นะครับ และไม่มีการส่งหนังสือรับรองหักภาษีณที่จ่ายให้ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับ ตามประกาศอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ ฉบับที่ ยี่สิบ ยกเว้นให้ผู้จ่ายเงินไม่ต้องออกหนังสือรับรองหักภาษีณที่จ่ายตามมาตรา ห้าสิบ ทวิแห่งประมวลรัฐากรนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์สามารถเรียกดูและดาวน์โหลดนะครับ ดอกเบี้ยและภาษีผ่าน Wallet สบม ผ่านใต้แอปพลิเคชันนะครับ เป๋าตังและไม่ต้องใช้หนังสือรับรองหักภาษีณที่จ่ายนะครับ เป็นหลักฐานในการยื่นภาษีได้ประจำปีนะครับ ภาษีเงินได้ประจำปีนะ อันนี้คือสามารถไปดาวน์โหลดรายละเอียดได้ หรือเขาจะแจ้งผ่านอีเมลอ่ะ ของผมนะจองซื้อจากประสบการณ์ตรงเนี่ยแจ้งผ่านอีเมลนะครับ มาหนังสองหนังสือรับรองหักภาษีณที่จ่ายสูญหายหรือไม่ได้ได้รับนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ สามารถติดต่อได้ดังนี้นะ โทรศัพท์ call center หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ หรืออีเมล หรือส่งไปรษณีย์นะครับ อีเมลผ่าน int นะครับ at bot dot or dot th นะครับ นะ หรือนำส่งไปรษณีย์ส่วนของพันธบัตรนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ก็สามารถที่จะนำส่งได้ หรือสามารถไปดาวน์โหลดผ่านบริการข้อมูลพันธบัตรทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ได้เลยนะ หรือขอรับด้วยตนเองที่สำนักงานใหญ่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ส่วนใหญ่จะ โอส่ง เป็น พี ดี เอฟ ผ่านเมลมานะครับ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเหมือนกัน สาม นะครับ ดอกเบี้ยพันธบัตรจะถูกหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยจะหักภาษีณที่จ่ายทุกครั้งที่มีการจ่ายดอกเบี้ยตามอัตราที่ประกาศในประมวลรัฐากรนะครับ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่ถูกหักคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สี่ นะครับจะทราบข้อมูลการจ่ายดอกเบี้ยพันธบัตรได้อย่างไร หนึ่ง ก่อนถึงวันจ่ายดอกเบี้ยนะครับธนาคารจะส่งหนังสือรับรองหักภาษีณที่จ่ายพร้อมใบนำส่งดอกเบี้ยพันธบัตรเพื่อแจ้งรายละเอียดการนำส่งนะครับดอกเบี้ยเข้าบัญชีให้กับผู้ถือกรรมสิทธิ์ได้ทราบยกเว้นพันธบัตรออมทรัพย์ที่ซื้อผ่าน Wallet สบมนะครับในแอปพลิเคชันเป๋าตังจะไม่มีการส่งหนังสือรับรองหักภาษีณที่จ่ายให้กับผู้ถือกรรมสิทธิ์โดยธนาคารกรุงไทยจะเป็นผู้แจ้งข้อมูลจ่ายดอกเบี้ยและหักภาษีณที่จ่ายนะครับผ่าน Wallet สบมเองนะก็ผ่านอีเมลอะไรเงี้ยนะครับ สอง เมื่อถึงวันจ่ายดอกเบี้ยให้นำนะครับสมุดบัญชีเงินฝากไปปรับนะครับที่ธนาคารพาณิชย์ประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปในกรณีวันจ่ายดอกเบี้ยตรงกับวันหยุดทำการของธนาคารจะนำเงินเข้าบัญชีในวันถัดไปนะครับกรณีพันธบัตร Wallet สบมนะครับดูยอดเงินใน Wallet สบมได้เลยนะครับว่ามียอดเงินดอกเบี้ยเข้าหรือเปล่านะครับ ห้า นะครับการโอนดอกเบี้ยเข้าบัญชีนะครับเงินฝากที่ธนาคารพาณิชย์ต้องเสียค่าธรรมเนียมหรือไม่ธนาคารพาณิชย์อาจเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการโอนโดยจะหักจากบัญชีผู้รับเงินตามอัตราของแต่ละธนาคารสามารถดูรายละเอียดได้ หก นะครับบุคคลธรรมดาสามารถขอคืนดอกเบี้ยพันธบัตรนะครับได้หรือไม่อย่างไร นะครับสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหนึ่งนำดอกเบี้ยพันธบัตรไปยื่นภาษีเงินได้นะครับรวมกับ เงินได้ประเภทอื่นๆนะครับกรณีจ่ายภาษีในอัตราต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยกรอกแบบภงดเก้าสิบนะครับก็จะได้คืนมานะครับเหมือนยื่นภาษีปกติแหละแล้วก็เอาไปรวมยื่นด้วย สอง ไม่ต้องนำดอกเบี้ยพันธบัตรนะครับไปยื่นเงินได้ประจำปีรวมกับเงินประเภทอื่นกรณีจ่าย ภาษีนะครับเงินได้ในอัตราสูงกว่าร้อยละสิบห้านั่นเองนะครับคือถ้าจ่ายสูงกว่าเนี่ยคุณก็ถูกหักไปแล้วใช่ไหมยังไงก็ต้องจ่ายอยู่ดีไม่ต้องไปยื่นก็ได้นะครับเพราะมันถูกหักไปแล้วนะไม่เป็นไร เจ็ด ดอกเบี้ยสามารถขอรับเป็นเงินสดหรือเช็คได้หรือไม่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะจ่ายดอกเบี้ยโดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารเท่านั้นยกเว้นเงินฝากประจำและออมทรัพย์พิเศษนะครับซึ่งไม่มีการจ่ายเป็นเงินสดหรือเช็คแต่อย่างใดนะครับแปด การเปลี่ยนแปลงบัญชีรับดอกเบี้ยที่อยู่ในการส่งเอกสารต้องทำอย่างไรกรณีเป็นพันธบัตรชนิดมีใบพันธบัตรนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์ยื่นคำขอจดทะเบียนประวัตินะครับเปลี่ยนแปลงทะเบียนประวัติและหนังสือแจ้งเปลี่ยนแปลงบัญชีรับดอกเบี้ยนะครับแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือกระแสรายวันโดยติดต่อด้วยตนเองที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือติดต่อผ่านธนาคารตัวแทนหรือส่งทางไปรษณีย์ไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยกรณีเป็นพันธบัตรชนิดไร้ใบนะครับ ซึ่งผู้ถือกรรมสิทธิ์จะได้รับนะครับบอนบุ๊กนะครับเป็นหลักฐานในการถือครองพันธบัตรให้ติดต่อธนาคารตัวแทนนะครับเพื่อแจ้งเปลี่ยนแปลงบัญชีรับดอกเบี้ยที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนั่นเองนะครับ เก้า การนำดอกเบี้ยหรือเงินต้นเข้าบัญชี ผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์สามารถทำได้หรือไม่ ไม่สามารถทำได้นะครับ ต้องนำเงินเข้าบัญชีตัวเองนะครับ หรือเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในตัวบอนด์นั้นเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะไปอย่างอื่นได้นะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ กับเก้าคำถามที่หลายท่านอาจจะมีอยู่ในใจนะครับ แต่ไม่กล้าถามหรือมีความสงสัย เพราะนั้นเรามาชี้แจงในการในประเด็นนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการหักภาษีหน้าที่จ่ายว่าต้องหักหรือไม่ เพราะนั้นสรุปรวมใจความสำคัญต้องหักนะครับ จากประสบการณ์ตรงนี่ของผมถูกหักภาษีนะ มันจะเป็นดอกเบี้ยตามมาตรา สี่สิบ นะครับ วงเล็บสี่นะครับ วงเล็บกอนะ เนี่ยเห็นไหมถูกหักทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ของผมได้ดอกเบี้ยมาปุ๊บแล้วก็ถูกหักเลยนะ นะครับ เพราะผมมีการซื้อพันธบัตรนะครับ ทุกๆปีอยู่แล้วนะ แม้ อ่ะไม่ซื้อเยอะหรอกบอกตรงๆ ซื้อนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ให้เห็นนะครับความเป็นไป แต่เดี๋ยวนี้เวลาไปยื่นภาษีเนี่ยง่ายแล้ว คือ พวกนี้ มันถูกส่งไปยังสรรพากรอัตโนมัติอยู่แล้ว พอถูกส่งไปยังสรรพากรอัตโนมัติปุ๊บ เขาก็จะทำการเก็บข้อมูลเอาไว้ เวลาคุณไปยื่นภาษีเงินได้นะครับ ประจำปี มันก็จะขึ้นเป็นฟอร์มขึ้นมานะครับ ว่าตอนนี้คุณมีข้อมูลนะครับ ภาษีเงินได้ทั้งหมดทั้งดังต่อไปนี้นะครับ สามารถเอาไอ้พวกนี้เข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปกรอกนะ คือข้อมูลค่อนข้างเป๊ะเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินพันธบัตรเงินหุ้นนะครับ ดอกเบี้ยหุ้น ต่างๆ หุ้นกู้อะไรพวกนี้ มันก็จะไปอยู่ในนั้นนะ เดี๋ยวนี้มันลิงก์กันแล้ว ทำให้ง่ายและสะดวกนะครับ คุณก็เข้าไปเช็คว่ามันมีครบเปล่า ถ้ามีไม่ครบคุณก็เพิ่มเติมแค่นั้นเองนะ ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ ก็ลองดูนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกลับมาพบกับซีรีส์คำถามนะครับ ที่พบกันบ่อยหรือคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับพันธบัตรออมทรัพย์นั่นเอง